ดูเนี่ยดูพระพวงนี่ โอ้โห
เป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจใช่ไหมอ่านี่ดูดูเขาห้อยสิ แล้วเขาห้อยเคยเห็นเขาห้อยแบบนี้ไหม
สามพวงเลยครับ
เขาห้อยสามพวงพร้อมกันเลยเหรอ แล้วไหนอีกพวงนึงอ่ะไอ้นี่กี่พวงเนี่ย อีกพวงนึงอยู่ในเขาโอ้โหอ่ามาทีเดียวเลยมาผมออกกล้องให้เลยมา
ไม่จริงไม่
เขาหมายถึง ไม่ใช่สี่พวง โอ้ด้วยตัวพี่เขาเองห้อยมาขนาดนี้เลยเหรอ
ผมอยู่ในป่าครับ
ไปทำอะไรพี่เป็นทหารเหรอ
ไม่ใช่ผมคุมเรื่องเกี่ยวกับสวนปาล์มครับ ดูแลสวนปาล์ม
คุมสวนปาล์ม
อยู่ภาคใต้ผมเป็นคนใต้ นี่มาจากสตูลเลยนะครับเนี่ย
คุมสวน สตูลสตูลมีหลีเป๊ะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเจอกัน
หมายถึงพี่บอกว่าอะไรนะหมายถึงว่าพี่ไปคุมปาล์ม
ต้นดูแลสวนปาล์มให้เจ้านายครับ
อ๋อก็เลยต้องให้พระเยอะ เพราะอะไรสวนปาล์มทำไมมันมีโจรเหรอ
ยาเสพติดขโมยมีทุกเรื่อง
ขโมยปาล์ม
ขโมยปาล์มทุกวันเอาออกทุกวัน
ขโมยปาล์มแปลว่าอะไรอ่ะต้นปาล์ม
เขาขโมยปาล์มขโมยทลายปาล์มออกมาใช่ไหมมาขายครับตอนนี้ราคาสิบบาท ได้ราคาด้วยเมื่อก่อนห้าบาท
หมายถึงขโมย
กิโลละขโมยไปขายครับ
อ๋อคือสวนปาล์มมันใหญ่มาก
ครับ
แล้วพี่ต้องดูแลสวนปาล์ม
ครับ พันสองร้อยไร่
พื้น มีพี่คนเดียว
สองคนครับดูอยู่สองคน สองคนครับ
พันสองร้อยไร่ใช้คนดูแลสองคน
ครับคุณทั้งหมดสิบสามช่อง
แล้วแล้วเวลาคุมเนี่ยใช้เดินเอาหรือขี่มอเตอร์ไซค์
มอไซค์ครับแต่ผมจะจอดมอไซค์แล้วเดินตรวจ
แล้วถ้าเกิดมันมาสามคนทำไงอ่ะ
ลูกซองห้านัดเลยครับ
อ๋อยิงได้ครั้งเดียวนะแม่นเปล่า <laughs> อันนี้หยอกนะครับโอ้หยอกหยอกนะพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ดูพี่เขาห้อยดิ
ถ้าเราไม่มีพระนี่คือพระพุทธคุณของพระจะคุ้มครองตัวเราของบางสิ่งบางอย่างจะไม่อยู่กับของคู่ตัวกับใคร
โอ้โห
ถ้าคนนั้นไม่มีบารมีพอนี่ผมถึงบอกว่าผมบอกครูบาอาจารย์ว่า อยากจะมาคุณบอย
อ๋อ
ผมมี จริงๆ ผมรู้คุณบอยชอบ เพราะตั้งท้ายมาก
ใช่ใช่ใช่ผมชอบวัดนะครับ
แค่นั้นแหละครับพวงเล็ก
โอ้โหดูพี่เขาห้อยสิอันนี้คือธรรมดาจะจะห้อยกี่เส้นสองเส้น
สองเส้นครับ
อ่าสองเส้นนะครับ
นายว่าเรื่อยนายบอกว่า
ไม่ปวดคอเหรอ
มันมันมันชิ้นนะครับ
อันนี้สองเส้นก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักดูไหมแปลที่ชั่งน้ำหนักมาดิ
วันนี้
ผมอยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่อันนี้คืออันนี้คือแบบอันนี้อาจจะเป็นแบบนอกเรื่องไม่ใช่เรื่องพระนะ
ชอบชอบ
อ่ะเดี๋ยวผมชั่งอ่ะหันฝั่งนี้หันฝั่งนี้เดี๋ยวโห โอ้โหแม่งวางแล้วไปเลย
ชอบ
ดูนะครับอยากจะรู้ว่าสองเส้นที่พี่ห้อยนะคือสองเส้นนี้ห้อยทุกวัน หนักเท่าไหร่อ่ะ
กินครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห กิโลสอง อันนี้หนักมากนะหนึ่งกิโลสองขีดเนี่ย แล้วผมลองชั่งได้หมดเลยสามสี่เส้นของพี่เนี่ย แต่คงห้อยแค่สองพอนะอย่าไปห้อยเยอะเลย
มีปกโปรเจกต์แสนด้วย
โอเควางได้ โลห้า อย่าไปห้อยเยอะพี่ปลดหรือไม่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนสร้อยอ่ะโอ้โหแต่เปลี่ยนสร้อยมันก็คล้องไม่อยู่อีกนะไม่ใช่เป็นห่วง มันมีเซียนพระคนหนึ่งอ่ะใส่สร้อยทองแบบพี่เนี่ยแต่ทองมันจะหนักกว่าสแตนเลส ยี่สิบบาทนะห้อยเนี่ยสุดท้ายเหมือนไปต้องไปหาหมออ่ะเหมือนแบบ เป็นอัมพ
ไม่เวลาผมออกตรวจนะครับผมจะใช้
อัมพฤกษ์อ่ะ
ข้างนอก
โอ
ถ้าไม่ออกตรวจไม่ไม่ไม่ค่อยได้
้ โอ้โหพี่ห้อยห้อยดุเดือดมากอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูให้ทีละเส้นแล้วกันนะว่าอะไรนะโล่งคอเลยใช่ไหม เอาออกปุ๊บโล่งคอเลย
มีตะกรุดอีกนะครับ
มีตะกรุดที่เอวอีก พอแล้วพี่
วันนี้ไม่เอามากลัว
โอ้โห
โล่งโล่งกลัวคุณบอยแซว
พี่พกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ กลัวโดนแส
ผมกลัวคุณบอยแซวกะแล้ว
นี่กะแล้วไม่ผมเห็นสร้อยผมว่าคนนี้ทำไมห้อยพระเยอะจัง
ชอบครับชอบ
โอ้
พระคุ้มครองเราได้นะครับ
โอ้โห
บอกให้เลยว่า ผมบอกให้เลยว่าผมกล้าบอกเลยว่าพุทธคุณของพระ ช่วยเราได้ยามที่เราคับขัน
อืม แล้วเคยยิงยังเคยยิงคนยัง
ยามที่เรา
มันเขามาขโมยแบบต่อหน้าแล้วเรายิงมันมีไหม
บางทีเราจับได้เราจะไม่ยิงครับ
อ๋อจับมันได้ด้วย
จับได้ครับวิ่งไล่จับได้เลยแล้วส่งให้กำนัน
อ๋อคือ
ส่งให้กำนัน
คือต้องส่งให้กำนันไม่ใช่
ครับไม่ไม่เราไม่ทำ
อ๋อโอเค
ถ้าเราไปก่อเรื่องแบบนั้นมีเหตุที่ที่ท้องที่เขาเราจะเสียเปรียบ
อ๋อ
ไม่จบมันไม่จบครับ
คือก็ มันก็เขาเขามาขโมยแล้วมันจะขโมยมากี่คนเวลามาทีอะ
ที่มาจะมาสองคนครับ
สวนปาล์ม แล้วมันแบกไปได้กี่อันน่ะ
โอ้ตาเล้งนี่
อ๋อซาเล้งมาโอ้โห
เก่งนะพวกนี้เก่งกลางคืนนะครับเอากลางคืน
แล้วพี่เป็นเป็นคอยดูแลตอนกลางวันกลางคืน
ทั้งวันทั้งคืนครับ
ฮะแล้วเนาะ
ทั้งวันทั้งคืนเราต้องดู ต้องออกตรวจนี่ผมมาต้องเอาลูกไปไว้สตูลนะครับ ลูกสองคนยังเล็กเลยครับแปดขวบกับสิบขวบ
ไปเฝ้าสวนเหมือนกัน
เมื่อก่อนอยู่กับผมผมไม่เอามาไว้แล้วครับไปไว้สตูลแล้วครับเพราะว่าตรงนี้เสี่ยง อยู่นครนะครับ
จริงมะ เฝ้าเฝ้าสวนปาล์มนี่เสี่ยงขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องจริงครับคุณบอยเช็คได้เลยครับเรื่องจริง
โอ้ โอ้โห แต่พระ
ขโมยเยอะ
โอ้โห
เยอะมากยาเสพติดเยอะ
นะ
มากๆแล้วพวกผมนี่สั่งเลยว่าอย่าเข้ามาในแคมป์นะยาเสพติดห้ามเด็ดขาด พวกผมไม่
แปลว่าโรงงานที่ก็ต้องไอโรงงานของที่พี่อยู่ก็ต้องใหญ่มากนะป่าสวนปาล์มพันสองร้อยไร่เนี่ย
ครับพันสองร้อยไร่สิบสามแปลง
โอ้โห
แล้วนายมามาที่สวนไม่ได้นะครับนาย
ทำไมฮะ
โดนเก็บ นายจะไม่โผล่มาเลยนะครับนายต้องเจอกันที่อื่น
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราจ่ายเงินเดือนที
อ๋อไปเจอกันจ่ายตอนจ่ายเงินเดือน
ให้ข้าวสารทีไปเจอกันที่อื่นมามาที่สวนไม่ได้
โอ้โห
เพราะโดนยิงไปหลายคนแล้วครับ
เหรอมันดุขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้พี่
สวนปาล์มนี่นะ
เรื่องจริงครับคุณบอย
เออผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะ โอ้แต่พระพี่ห้อยดุมากเลยอะดุมากเลยดูผมจับแป๊บเดียวมือดำเลย
ครับ
โหอันนี้ก็เป็น
ผมจะเอาเงินไปเปิดร้านเลี่ยมพระครับคุณบอย
จะเลิกทำสวนแล้วจะเลิกเลิกเฝ้าแล้ว
ครับจะไปอยู่กับลูก ลูกขอร้องบอกว่าพ่อครับไปอยู่กับหนูเถอะ
อ๋อ อ๋อก็คืออยากจะเป็นเป็นห่วง
ผมหกสิบกว่าแล้วหกสิบเจ็ดแล้วครับ
ก็คือไม่อยากให้เฝ้าสวนยาสวนยาไอสวนปาล์มแล้ว
ครับจะไปอยู่สตูลแล้วครับ
แล้วถ้ามาแล้วไม่ได้ตังค์ก็ทำไงอะทีเนี้ย
เราจะหาคุณบอย
ผมดูแล้วว่ามันจะ
อยากได้เงินสักก้อนแล้วก็ไป
โอ้โหนี่เหมือนเป็นความกดดันมาที่ผมเลยนะเนี่ย ทั้งๆที่เป็นพระพี่เนี่ยแต่ดูแล้ว คือพระพี่ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้แล้วก็เป็นพระแบบที่ไม่ค่อยได้เล่นกันอาจจะไม่ได้ตรงทางผมอะ ผมก็เลยยังไม่รู้จะเช่าพี่องค์ไหนเลยเนี่ย
แต่นั้นมี ภาคใต้เยอะครับผมขนาดนี้ครับ
ใช่ แต่ผมพระพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้แล้วก็มีพระเก๊บ้างบางองค์แต่แท้มันไม่ตรงทางที่ผมเล่นอ่ะ โอ้โห